สวัสดีครับเพื่อนๆซ่อมแอมนะฮะ SKG นะครับ เนาะ อาการก็คือวอลลุ่มลดเสียงไม่ลงนะ แล้วก็ปุ่มสองกับห้า ฉะนั้นเขาเนี่ย ทำงานรู้สึกว่ามันจะผิดผิดพลาดพลาดอยู่ เออลดลงหรือเปล่าเนี่ยไม่ลงนะ อันนี้ลดแล้วนะแต่ว่าต้อง อ่าไม่ดังเลยดังแค่แค่เคาะเคาะเอา บางทีดังบางทีไม่ดังนะถึง เป็นยังไงบ้างเนี่ยฮะ <laughs> บางทีมันดังบางทีไม่ดังนะดังแล้วลดเสียงไม่ลงนะ แจ็คหลวมหรือเปล่ามันเป็นแตกๆด้านหลังนะพูดถึงนะแตกๆอยู่ด้านหลังนะครับ นี่เนี่ย มันไม่ดังเลยเหรอ เอาใหม่ดิ ไม่ดังแล้วนะโอ้โอ้ เออเออเออใช่ใช่ ลืมกดลืมกด
เดี๋ยวนี้ขั้นมาเพียนใส่ลำเมื่อใดนอนกระมุงยาฝ่าตอนถูกกระทอมขั้นบ่ยอมนั้นให้อายสู้น้องกระบอคอง
นะครับอาการโดยรวมก็เป็นแบบนี้นะ ลดเสียงสุดแล้วยังดังอยู่แล้วก็ปุ่มตัวนี้ ก็ไฟเวลากดสองหรือห้าเนี่ยกดกดสองมาปุ๊บก็เด้งมาห้าเลยนะ เดี๋ยวนะเนี่ย เห็นไหม นะฮะ นะครับ <laughs> ตัวนี้กดได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวดำเนินการนะครับมาดูภายในกันครับ เราดูด้านหลังก่อนนะ เป็นแบบนี้นะครับด้านหลังนะครับนี่เสียบนี่เลือกได้อยู่นะครับแต่ว่าแจ็คนี่แตกนะ นะครับก็จะมี เอ ซี สาม นะ เอ ซี สาม แล้วก็ ตัวนี้ก็แตกนะนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกถึงเขาจะช็อตลงเหล็กลงกาวเหล็กได้ก็ เขาเป็นกาวอยู่แล้วนะครับพวกนี้ก็ไม่ช็อตแต่ถ้าเป็นตัวแดงนี่แตกนี่ช็อตนะครับมันจะทำให้เครื่องพังได้เดี๋ยวไปดูภายในกันครับ ฝาเครื่องออกมานะครับเพื่อนๆครับ ก็เห็นเป็นแบบนี้นะ เป็นทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ซี ห้าสองศูนย์ ศูนย์ กับ เอ หนึ่งเก้าสี่สาม นะหม้อแปลงก็เห็นเป็นแบบนี้ นะครับเป็นหม้อแปลงคู่นี้ นะครับนะ แล้วก็ในส่วนของ volume นะเป็นแบบแปดขานั่นนะ แปดขานะครับ ในส่วนของปุ่มด้านหน้าก็จะอยู่ใต้แผ่นนี้ จะต้องไปดูในส่วนของปุ่มด้านหน้าก่อนนะครับ ปัดฝุ่นทำความสะอาดออกแล้วก็ดำเนินการไปดูปุ่มเขามันอาจจะมีอะไรค้างหรือเปล่านะครับหรือว่า มันจะเป็นเพราะอะไรถึงจะต้องโดดไปที่ ห้า channel แล้วก็ กดไปที่สองแล้วโดดนะนะครับไปดูกันมีผลนะครับในส่วนนั้น แกะออกมานะครับด้านหน้านะครับเพื่อนๆครับ นี่เนาะมันก็เป็นแบบนี้ มันมีมันมีผึ้งสีเหลืองด้วยนะ <laughs> นี่นะ ในส่วนวอลลุ่มที่จะเปลี่ยนก็จะเป็นวอลลุ่มแปด แปดขานะแปดขาทั่วๆไปนะครับ ร้อย เค นะครับ เนี่ย <laughs> มันก็เลยทำให้เกิดการเลือกรับสัญญาณด้านหลังนะมันไม่ค่อยจะตรง รูมันนะพูดถึง <laughs> ถอดออกแล้วนะครับ อ่าตัวนี้ถอดด้านหลังออกนะ นะครับถอดออกก็กลัวว่ามันมันจะรบกวนมาจากด้านหลังนะความผิดพลาดก็เลยถอดออกมามันก็ยังเป็นเหมือนเดิม มันต้องเป็นที่บอร์ดนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหนเนี่ยนะครับ อาการนี้สวิตช์เสียป่ะ เพื่อนๆครับ ในกรณีนะครับ ปุ่มกดนี่เด้อ พอกดตัวนี้ปุ๊บมันไฟมันจะเด้งมาทางนี้นะ ผมหาอยู่นานนะเพื่อน ผมนั่งหาจนว่าหัวผมเถือกครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ได้แล้วล่ะ นะครับถึงนะ เกิดจาก ถอดออกก่อนนะ เกิดจาก C นะครับ C ตัวนี้นะ C รั่วนะครับ C ตัวนี้เขาจะคล่อมที่หน้าสัมผัสสวิตช์นะครับเพื่อนๆหน้าสัมผัสสวิตช์นะนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ นี่นะครับนะคือ C นะครับเขาจะคล่อมอยู่หน้าสัมผัสสวิตช์นะครับทำให้แรงดันสวิตช์ตัวนี้ตกนะครับ อืม ผมกดให้เพื่อนดูแล้วนะครับไฟไม่เด้งนะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมเชื่อมตัวนี้กลับคืนเข้าไปนะครับในส่วนของ C นะครับ เรามาดูกันนะ นะฮะ เชื่อมกลับคืนเข้าไปแล้วนะครับ เรามาดูกันนะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ <laughs> เห็นไหม นะ นะครับไฟมันจะโดดมานะครับแต่ทีนี้ เอาเอาออกไม่ได้เลยดิ อ่าจะออกได้ไหม เราลองดูนะฮะ อ่าเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกนะฮะ ไม่แน่ใจนะครับว่าออกได้ไหม ออกได้นะครับหลุดแล้วนะ นะครับ C หลุดแล้วนะครับ อ่าเพื่อนมาดูนะ เห็นไหมครับ ปลั๊กหลวมไปนะครับ เห็นไหมครับ ไม่โดดกลับมานะ เห็นไหมครับ เป็นที่ C นะครับ ผมหาอยู่นานมากเลย เนี่ย ก่อนที่จะมาเห็น C ตัวนี้ นี่นะ นี่นะครับ C ตัวนี้เสื่อมนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยน C ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยมาวัดดูนะครับว่า C ตัวนี้เสื่อมแล้วเกิดมีค่าความต้านทานเกิดขึ้นนะครับ ตามปกติ C จะไม่มีค่าความต้านทานนะครับ แต่ว่า C ตัวนี้มีค่าความต้านทานนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน เดี๋ยวผมเปลี่ยน C ก่อนนะครับเพื่อนๆ เอา C ออกนะครับ ใช้งานได้ บางคนอาจสงสัยนะครับว่าทำไมเอาออกแล้วใช้งานได้แล้วจะใส่เข้าไปทำไมนะครับเอาเดี๋ยวผมจัดการเดี๋ยวเปลี่ยน C ก่อนนะครับเพื่อน เพื่อนๆครับ ผมได้ดำเนินการเปลี่ยน C นะครับ หนึ่งห้าสาม นะครับตัวเดิม เดี๋ยวค่อยมาวัดดูนะ ในส่วนนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ ไม่โดดกลับมาแล้วนะ โอเคนะ นะครับ ในส่วนนี้นะครับ คือแล้วก็ในส่วนวอลลุ่มผมดำเนินการเลยนะครับ เป็นวอลลุ่มแปดขานะครับจะผมจะดำเนินการเปลี่ยนเลยนะครับ ลูกค้าไม่ซีเรียสด้วยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะฮะ แล้วก็ input นะครับ ถึงจะเสียหายอย่างไร ลูกค้าก็สามารถดำเนินการเสียบได้หลายหลายช่องอยู่ ลูกค้าไม่ซีเรียสเลยนะครับ ในส่วนนี้นะฮะ มันมันมันจะเป็นปัญหาในส่วนนี้นะฮะ ตรงการกระโดดแค่นั้นเองนะฮะ นะครับ ในส่วนนี้ผมดำเนินการเลยนะเพื่อนครับจะรวบรัดตัดตอนนะครับ ประกอบเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนวอลลุ่มตัวนี้จะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะ เพราะว่าลุ่มก็เป็นแบบนี้นะฮะ แปดขานะครับ จบไปเลยนะครับจะไปลองเสียงกันเลยนะ ในส่วนนี้จะติดกาวเข้าไปเลยนะ ลูกค้าไม่มีความประสงค์จะเปลี่ยนในส่วนนี้นะ แล้วก็จะในในในส่วนของตรงนี้ก็จะติดกาวเข้าไปมาดูนะครับ C นะครับ C มันรั่วนะครับนะ อ่าเวลาเราวัดเราก็อย่าจับสองข้างนะ ถ้าจับสองข้างมันจะเห็นจับสายมิเตอร์ ถ้าถ้าเราตั้งมิเตอร์สูงหน่อยมันจะเห็นไม่ค่าความต้านทานที่มือเรานะครับ เราสามารถสัมผัสได้ที่ขั้วเดียวนะครับ อีกขั้วหนึ่งก็นี่ไง เห็นไหมฮะ ปกติแล้ว C มันจะไม่เป็นค่าความต้านทานแบบนี้นะครับ มันจะเป็นค่าความจุ ถ้าวัดขึ้นก็ขึ้นแล้วจะลงนะเพื่อน แล้วตอนนี้มันขึ้นค้างเลยนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับนะ นะครับนะ เห็นไหมนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ สวิตช์กดได้แล้วนะ
ใส่ใจขั้นว่าเทียนหมูลำเกิดเป็นปีเหือดแก่เขา
นะครับ จบคลิปวิดีโอไว้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาจากไปสวัสดีครับ
ไว้นาอายได้เศร้าเขาสิกินก็ได้ซื้อ